สวัสดีค่ะ เด็กๆ และก็ผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้วิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คุณครูแตงจะมาสอนในเรื่องหนูดูแลของใช้ หนูดูแลของใช้สาระสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ก็จะพูดถึงการดูแลของใช้ส่วนตัว รวมถึงเครื่องแต่งกายของตนเองและของใช้ส่วนรวม เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัว ซึ่งควรวางแผนการทำงานโดยใช้กระบวนการทำงานจึงจะทำงานสำเร็จนะคะ เราควรดูแลของใช้อย่างไร เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ของใช้หมายถึงสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แบ่งออกเป็น2ประเภทคือ ประเภทที่1คือของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวได้แก่สิ่งของที่ไม่สามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ ส่วนของใช้ส่วนรวม ได้แก่สิ่งของใช้ที่ใช้ร่วมกับบุคคลอื่นได้ หลักการดูแลของใช้นะคะ ก็จะมีอยู่3หลักการค่ะ 1คือแยกประเภทของใช้ 2 ทำความสะอาด 3 จัดเก็บของใช้แต่ละประเภทเพื่อสะดวกในการนำมาใช้งานนะคะ การดูแลอุปกรณ์การเรียน 1 คือแยกประเภทค่ะ 2 คือจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน จัดเก็บให้เป็นที่ เรียงจากหนังสือหรือสมุดเล่มเล็กไปเล่มใหญ่ แล้วก็เก็บเครื่องเขียนไว้ในภาชนะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อง่ายต่อการหยิบใช้งานนะคะ 2. การจัดเก็บกระเป๋านักเรียน 1. จัดหนังสือหรือสมุดตามตารางเรียนค่ะ 2. เรียงหนังสือหรือสมุดจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่ 3. ใส่เครื่องเขียนในกระเป๋าดินสอหรือกล่องดินสอ แล้วก็ใส่สีไว้ในกล่องนะคะ ข้อนี้นะคะนักเรียนการจัดเก็บกระเป๋านักเรียน ทำไมเราต้องจัดตารางเรียนไปนะคะนักเรียนเพราะอะไร เพราะว่าเพื่อกระเป๋านักเรียนจะได้ไม่มีน้ำหนักที่หนักเกินไปค่ะ การดูแลกระเป๋าและรองเท้านักเรียน วัสดุของกระเป๋าและรองเท้านักเรียน ก็จะมีอยู่2ชนิดนะคะ ชนิดที่1คือเป็นหนัง คุณสมบัติของหนังก็จะเป็นทนทานกันน้ำได้ ส่วนผ้าก็จะระบายอากาศได้ดีอ่อนนุ่ม การดูแลกระเป๋านักเรียนที่ทำจาก จากหนังนะคะ อันดับที่ 1 ก็คือ เอาของออกจากกระเป๋า เคาะฝุ่นออกจากกระเป๋า เช็ดกระเป๋าด้วยผ้าชุบน้ำบิดหมาดและผ้าแห้ง กระเป๋าที่ทำจากหนังสามารถนำไปแช่ลงเครื่องได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ถ้านักเรียนนำไปแช่และลงเครื่อง อายุของการใช้งานก็จะสั้นลงค่ะ อันดับ 4 ทาน้ำยาเคลือบกระเป๋าที่เคลือบกระเป๋าให้มีความเงางาม 2 ผึ่งกระเป๋าให้แห้ง 3 นำกระเป๋าไปเก็บไว้ในที่เก็บกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปกระเป๋า การดูแลกระเป๋าที่ทำจากอะไรคะ ทำจากผ้า มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ การดูแลรักษามันจะต่างจากกระเป๋าหนังยังไง เอาของออกจากกระเป๋านะคะอันดับแรก แล้วก็เคาะฝุ่นออกจากกระเป๋า แช่กระเป๋าในน้ำสะอาด แล้วก็ใช้ผงซักฟอกแปรงขัดขัดล้างน้ำสะอาด แล้วก็นำไปผึ่งให้แห้ง กระเป๋าผ้ามันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถซักได้ ฝุ่นละอองเกาะมีคราบอะไรเราก็สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึงค่ะ ต่อไปการดูแลรองเท้า อันดับแรกก็คือ ปัดฝุ่นออกจากรองเท้านำรองเท้าไปผึ่งให้แห้ง แล้วก็ขัดด้วยน้ำยาขัดรองเท้า แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะนักเรียน แล้วก็ใช้ผ้าแห้งในการขัดขัดขัดรองเท้าของนักเรียนก็จะมีความเงางาม หลังจากนั้นก็เก็บไว้ในชั้นให้เรียบร้อย พร้อมกับการสวมใส่ พร้อมกับการใช้สอยในครั้งต่อไปค่ะ ต่อไปการดูแลรองเท้าผ้าใบ มันจะแตกต่างจากรองเท้านักเรียนยังไง เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ การดูแลรองเท้าผ้าใบนะคะ อันดับแรกเคาะฝุ่น ถอดเชือกรองเท้าออก แล้วก็นำไปแช่น้ำ หลังจากที่แช่น้ำเสร็จแล้ว เราก็ใส่ลงกระมัง เอาผงซักฟอกลง แล้วก็ใช้แปรงขัดขัดขัด แล้วก็ล้างน้ำสะอาด หลังจากที่ล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเอาไปอบค่ะ อบในเครื่องซักผ้า หรือรองเท้าบางรุ่นอาจจะไม่สามารถอบในเครื่องซักผ้าได้ เพราะจะทำให้มีรอยหรืออายุการใช้งานสั้นลงนะคะ นักเรียนก็สามารถนำไปตากแดดให้แห้ง หลังจากที่ตากแดดให้แห้งแล้ว นักเรียนสามารถร้อยเชือก และก็สามารถเก็บเข้าตู้ได้เลยค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูก็จะจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ท้ายบทนี้คุณครูมีการสอบนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องหนูดูแลของใช้มี 10 ข้อนะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนสอบได้คะแนนเต็มทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ